สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ผมอยู่ระหว่างเดินทางไปภารกิจที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้น มีการแถลงข่าวจากพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย ไปติดตามรายละเอียดข่าวพร้อมๆกัน เชิญครับ
ก็ตัวผมนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยมีผู้ร่วมแถลง ในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับนายอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านนายศักดิ์สยามชิดชอบ ท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยนะครับนายชัยชนกชิดชอบ และผู้อำนวยการพรรคภูมิใจไทย นายศิรภพดวงสอดศรีนะครับ ประเด็นที่จะแถลงในวันนี้เป็นการ สรุปในการร่วมกันหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤต และทางออกของประเทศร่วมกัน นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ในช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ท่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าว นะครับ เพื่อทราบถึงแนวทางในการหารือแล้วก็ ผลของการหารือเป็นอย่างไรเชิญท่านหัวหน้าพรรคครับ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย เบื้องต้นนะครับพรรคเพื่อไทยต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาพรรคภูมิใจไทยท่านรองหัวหน้าพรรคและคณะนะครับที่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทย นะครับมา ร่วมปรึกษาหารือกันในวันนี้ ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับวันนี้ เป็นการเชิญพรรคภูมิใจไทยมาเพื่อปรึกษาหารือ ถึงแนวทางที่จะร่วมมือกันหาทางออกให้กับประเทศ ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้ก็ได้มา รับทราบ เจตนารมณ์ จุดประสงค์ของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ตรงกับพรรคภูมิใจไทยครับก็คืออยากจะให้ แก้ปัญหาทางการเมืองนะครับโดยเร็วที่สุด อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีรัฐบาล เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุดนะครับทางพรรคภูมิใจไทย ก็ได้รับทราบ นะครับเจตนารมณ์นี้แล้วก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรคเพื่อไทย นะครับว่าเรามีข้อ เอ่อกังวลหรือข้อจำกัดอย่างไรบ้าง เอ่อเราไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคนะครับถ้ามีการ มีความร่วมมือกันอะไรต่างๆเราก็ได้บอกเจตนารมณ์ไปไปแล้วเจตนารมณ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ ตามเป็นไปตามแถลงการณ์ที่พรรคภูมิใจไทยได้ได้แจ้งไว้นะครับก็ได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับแล้วก็เราก็ มี ความจำเป็นที่จะต้อง เรียนให้ท่านหัวหน้าได้ทราบว่า เออถ้า เราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับถ้าเอ่อในการร่วมยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็เลย ต้องกราบเรียนท่านไว้ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเอ่อความขัดแย้งใดๆแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงานในเรื่องของความคิดในเรื่องของ เอ่อวิธีการทำงานนะครับเราก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้า ชลน่านได้รับทราบไว้นะครับแล้วท่านก็คงจะไปพิจารณานะครับข้อจำกัดของเราเอ่อถ้ามีอะไรที่เราสามารถที่จะ ผ่าน จุดที่เป็นอุปสรรคไปได้ทางพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะให้ความ ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในฐานะที่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำของการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้มากที่สุดเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนเพื่อประเทศไทยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่าน